สวัสดีค่ะทุกคนจ้าวันนี้ก็พาทุกคนมาหากิน นอกสถานที่ใส่ไปเสร็จเลยโบ มันบอบอนตรงนี้นะเขาจะมาเอาของเบาะส่งเลยเด้
มาไหม ออกมา
ตรงนี้เขียนหลาย เนาะ
แม่
อันนี้เมื่อนั้นกินอันนี้ก็แซ่บๆได้โบกระปูอ่ะ เพิ่นไปเบิ่งกระจกนะเด้อ20,000เด้อลาวนะจ๊ะ เซ็ต
คอยเฝ้าติดตาม KPP
จะดูนะจ๊ะ
เป็นหมาดำนะคะ
เออ มาดามมาเนี่ย
ที่มันบอกตรงสระเฮาว่าตรงนา
ยัง
มีปลาอะไรคะ
ไม่ได้เลยค่ะ
หนูไม่ใช่คน
อันนี้ อุ้ยเยอะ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  ได้แล้ว ได้หอยโบเอา
ตรงไหน
ตรงไหน ตรงไหน
คิวอะ
ของคุณ
ต้องงมเอาอยู่บ่
เห็นอยู่บ่ฮะ
เอานี่เอาไปแกง หอย หอยหอยหอย
ประมาณหอย เห็นว่ามากินตำซั่วใส่หอย
เออเดี๋ยว ผู้ใดมาบังนี่อันนี้ก็หอยหอยหลายอยู่เก็บหอยน้ำโบเนาะ ใช้ผู้ใดเห็ดเนี่ย
อีหยัง
ปลาเดี๋ยวมากิน อุ้ย
อุ้ย
ปลา
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เอาปลาดุกเขามีปลาดุก
โตมันคือใสใช่ปะ จับไหม
มันสิบ่ถึกอันนั้นเนาะ เอามีปลาดุกเสยเอาไปเฮ็ดปลาเด็กใช่ไหม
เนาะ เหมาะ เขาจะเห็นสัตว์เดียวสนิทเหรอวะ
แล้วมันมาติดอยู่นี่อ่ะ
ใส่ ฮะ นี่ปลาข้อ ตายค่ะนี่
เน่า
เห็นปะ
ไปซ้ำ
ปลายัง
ปลาเข็งนี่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  สอง
จับปลาสองมือ
อุ้ย หากินก่อน
หากินแรงบอก
แม่นเอาเท่าไหร่20 บาทบ่
ปลายังได้ปลายัง
ปลาเข็ง
น้อยบ่หรือไง
น้อย
มันบ้อนน้ำมันยาว
ทิวลงมางมน้ำม่วนเอาไป ตัวเตียว
เอากี่นี่
เฮ้อ มันบ่น้อยโพดหานี่ ใส่เตียว หยุดการเจริญเติบโต
ปลาเค็ง
ปลาเค็ง
เออ โอ้ยนะลงแล้วลงแล้ว
ลงใส่ ใส่
ตายนะ
ไปไหน ไปลงตัวพูดก่อน นี่ ได้พอกินแล้วล่ะ
ว่าดีหรือเปล่าเนี่ย นี่มันเดียวหรือเปล่า
ปะเคาะปะเคาะ เฮ็ดให้เฮาได้นะ ไว้ไว้ ใส่นน
ที่เรียกมันโดดเดือ
นน
กล้าด้วย
มันกล้า
โอ้กูลงน้ำนึกตัวมันโอ้
ลงมานะ นี่ค่ะ มาเทว คู่น่ะ ต้องบังอยู่มันนี่ ไปแล้ว
เร็ว
พอได้กินแรง แต่ตรงนี้หลายอีหลีบ่อนขนาดเลย เนาะ ถ้าหน้าบ่หลายนี่ มันบ่มีสิทธิ์สิได้งมอีกได้นี่ เดี๋ยวเขาก็สิเฮ็ดถนนแล้วนี่
นี่บ่ให้จับ
ใส่ป่า ใส่ละป่าทิว
ใต้เนี่ย
ใส่ เขาบอกเอิดบ่จัก
เลย
นี่นี่นี่บ่ ใส่ถิวมั่ว อ๋อนี่นี่นี่ จุนนะ
โบ
หอยหอยหอย
มันกัดเจ็บเลย
ไป
เปิดแล้ววะ เราให้เปิดแล้ววะ
เออ
โอเค อุ้ยหอยหลายขนาด ต้องหอย บ่ได้หยังกะยะ หอยพอดีกินเนาะโบ กินน้ำอยู่แล้ววะ แล้ววะเอิด อ๋อว่าแม่นเอิดวะ แต่ปลาตรงนี้หลายแฮงเอาปลาขอบ่มีปลาสะโดนำได้เอาบ่
น่าต้องเอาโซ่
อีเต เสียเสียเจ้าติเสีย เจ้าติเสีย กรอเด เจ้าบันติกรอ เจ้าบ้านหะ
ช่วยดีค่ะ
ใส่น้ำเนี่ยจังหน่อยเนาะ
ก็เอาสวิงไว้
บ่มาสิไป
บ่จะเอาสวิงไว้กลางถนนเลยเนาะ
แม่นแหละ
แน่ใจนะว่ามันอยู่ตรงนั้นตลอด
ก็บ่แน่ใจปานใด เหมาะ บ่เห็นแหละ ใส่ เหมาะหรอ
มันหายตัวแล้ว
มันหายตัวแล้วเหรอ
อันนี้
กึละหำ
อันนี้ตรงนั้น
เหมาะ ตัวนี้ นี่ตรงไหนตรงไหน
บ่อนนี่บ่อนเอาบ่ได้มันนี่
นี่ ฮะ มันยังคือเอาบ่ได้ มันมุดบ่ มันมุดบ่ อุ้ย ปลาคอพ่อบ่บ่ เอา
อันนี้อันนี้
เอาสวิง
ไปเร็วไปนี่
เจอ นั่นน่ะสนี่ยังเอายาก
สวิงน่ะสอนรถเรา
เอามามาเซียว
ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
ไปแล้ว อุ้ยปลาเข็ง นี่ทิว เสีย ตอนไหน มือตอนนะฮะ อุ้ยปลาดุก
ดุกน้อย
อย่าไป ระวังไหนสกุมสกุมเป้งอันมีอันสิปัก เออ เราสลาดว่ะ
โอ้ตอนนี้ พอรถ
เหมาะ
หมดละ ไปดิ
บ่มันมีปลาคอนำใดเมื่อกี้เนาะบ่เนาะ
มันบ่อยอยู่ดิ จะเข้าให้ร้าย ให้ร้าย
เหมาะบ่
มันอาจจะกลับมา
ซาแล้วบาทเลยซาจะเพิ่มบาท
เออสะมาเลย มันดีค่ะโบ ป้าหมอ สิละคออีปืด มาหมดเสียละขอ
ใช้น้ำมันลงไปแล้วฮะ
นี่ดิดูเจอเสีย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  เป็น
ปลายัง
นี่ กูไหม เปิดบะ
เออเปิดน้ำก่อน ตอนนั้นน้ำน้อยเลย
นับด้วย
แล้วบุมี
มา ได้มาข้อ
นี่ดิ
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ปลาคือบ่อนก็บ่ได้
อุ้ยไปซ้ำ ฮะ มันหมดลงดิน มันหมดลงดินงมก่อนเด้อ ฮันเดงมเอาได้กว่า ไปซ้ำตำมือกับมีแห้ง อุ้ยนี่นี่นี่
ที่รถ
อีกกุกุ กุ
ไปกินมาโดดน้ำป่ะบ่
นี่
คิวยามันบ่ไปดอกบ่มี
ระวังรถเด้อไอเอ้ย
มันบ่ไปดอกบ่มีบ่
ปลาตองหลายขนาด มันหมดลงดิน อีดี ปลาเข็ง
อินเตอร์ไมอามี่
บ่ได้
โอ้นี่นี่ เปาะจำ เปาะจำ
ก็แข้งเลย
ตอดตอดตอด มันตำดีดีเลยโบ นี่ค่ะ จีกิน เจียเต็ก
โอ้ย
เปิดฮะ
นั่นเลย เนี่ยเพิ่มจาก
ไปซ้ำ
มาฮี
ใส่
อันนี้
หูยัง ใส่
นี่ฮะ ถึง
ใส่
อันนึง
เครื่องใส่นี่
บ่แม่นฮะ
โบ นี่ อุ้ย มาคุ นี่ จนเหงื่อแตก
ยังหูตูลู
หูตูลู
ทางหูดู
หางตูลูนี่
ดูหมูสู้ โนโนโน
ใส่เทียว FC เพิ่น
สบายดีจ้า
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแต่ใส่
มาเป็นไงครับ
FC เพิ่นเห็นข่อยตักปลา
ตีกันหนึ่ง
เนาะขอบคุณค่ะ
KPP ทักทาย
นี่เป็นไฟเนาะ
หากิน บ่มีเงิน ได้หลายอย่างอยู่
นี่ เอามาแป๊บเดียวเองเลยเนาะ
บ่หอดเลย โอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจได้หลายได้จัดเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย